สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โถนะฮะ โถพลาสติกแตกอีกแล้วนะฮะ โอ้โห จะซ่อมยังไงนะฮะ ใช้กาวตาช้างใช้ลวดนะฮะ ใช้หัวแร้งเจาะรูนะฮะ แล้วก็ใช้ลวดรัดนะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลย สำหรับอุปกรณ์ในการ ทำงานนะฮะ ต้องมีความทะมัดทะแมงนะฮะ ก็จะเลือกเปนะฮะ เปของเรานี่แหละนะฮะ เวลาเรานั่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ตัวของ ชิ้นงานที่เราจะซ่อมนะฮะ นี่เป็นไงเรา มันก็จะสะดวกนะฮะ พอมันอยู่ใน อยู่ในพอดีนะฮะ ที่จะรัดไว้เดี๋ยว ถ้านั่งท่าอื่นเดี๋ยวตกนะฮะ เป็นอันตรายได้นะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูเทคนิค นะฮะว่าจะทำกันยังไงนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็คือเราแปะกาวก่อนนะฮะตรงชิ้นงาน แบบนี้นะฮะ ก็คือตอนตรงที่มันแตกเนี่ย เราแปะกาวนะฮะเห็นไหมฮะ ก็คือแปะกาวไล่ไปก่อนนะฮะคือตรงนี้มันไม่แตกถึงในโถนะฮะ เห็นไหมฮะ ในโถยังยังกักเก็บน้ำได้นะฮะไม่รั่ว นะฮะ แตกแค่หูข้างนอกนะฮะ แล้วเราก็ แปะกาวไว้ก่อนนะฮะ กาวตาช้าง แปะนอกแปะในนะฮะ ค่อยๆเดิน ผมเลือกเป็นกาวตาช้างเคนจินะฮะ อันนี้ไม่ได้บ้ายี่ห้อนะฮะแต่ว่า คุณสมบัติที่เคยลองมาเนี่ย มันมันทำให้ เนื้อของ ของพลาสติกเนี่ย อ่า ล็อกได้ดีกว่า กับกาวของเคนจินะฮะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะฮะอันนี้ไม่ได้แนะนำไม่ได้บ้ายี่ห้อนะฮะ แล้วก็ พอแปะกาวแห้งเสร็จประมาณสามวันนะฮะใช้หัวแรงร้อนๆนี่แหละ หัวแรงเสียบปลั๊กไว้นะฮะ ในคลิปเก่าๆก็อาจจะมีนะฮะ แก้ปัญหากันเห็นๆเลยนะ <laughs> ก็คือใช้หัวแรงเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปนะฮะเจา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 ะเป็นรูประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เจาะ แบบนี้นะฮะถักไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราก็จะถักไป นะฮะ คือหัวแรงเนี่ยเรากดลงไปนะฮะหัวแรงร้อนๆที่เสียบปลั๊กไว้เนี่ยกด รูพอประมาณนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณทำไมแปะกาวอย่างเดียว แล้วมันใช้ไม่ได้เหรอ แปะกาวอย่างเดียวเนี่ยเวลา แรงสั่นสะท้านนะฮะ เหมือนร่างกายมนุษย์อ่ะจะต้องมี จะต้องมีกระดูกนะฮะ เนี่ยก็คือเหล็กนี่แหละ ตัวลวดนี่แหละ ตัวลวดเหล็กเนี่ย มันจะเป็นกระดูกนะฮะ เป็นกระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงนะฮะ รัดไว้นะฮะ รัดตะเข็บที่มัน ที่มันแตกเนี่ย นะฮะ ไว้อีกทีหนึ่ง คือกาวเนี่ยแค่สมานนะฮะ กาวเหมือนบาดแผลของโดนมีดบาดแขนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอากาวมาแปะนะฮะ เอาพลาสเตอร์มาแปะ นะฮะ แผลหาย แต่กระดูกข้างในเนี่ยก็คือลวดนะฮะ มันจะประคองนะฮะ ไม่ให้มันฉีกขาดได้นะฮะ เราก็ใช้ลวด เวลาใช้ลวดถักเนี่ย ก็จะถักแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ก็คือเวลาร้อยสองรูขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้รอยฉีกขาดสองรูมันจะค่อมอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็ถัก แบบนี้นะฮะ ถักแบบนี้นะฮะ แล้วก็ร้อยขึ้นมาอีก สองรู แล้วก็ถักขึ้นมา แล้วก็ร้อยไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะถักถักถัก นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลนะฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้ เทคนิคดีๆนะฮะ เอามาบอกกันนะฮะ เอามาแก้ปัญหากันให้เห็นเห็นนะฮะ โอ้โห เกิดมาชอบแต่ปัญหานะฮะ เห็นปัญหาไม่ได้นะฮะ จับมาแก้อย่างเดียว วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอลาอีกครั้งนะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน <laughs> แก้กันเห็นๆนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>